วันนี้เรายังตามความคืบหน้า ซึ่งเป็นเหตุที่ผมเชื่อว่าอย่าว่าแต่คนเป็นพ่อเป็นแม่เลยพี่เป็กกี้ คุณผู้ชมที่ดูข่าวนี้สะเทือนใจเป็นอย่างมาก
โอ้อันนี้ก็
กรณีรถบัสนักเรียนไฟไหม้ที่บริเวณตรงข้ามอนุสรณ์สถานเนี่ยรถบัสมาจากจังหวัดอุทัยธานี
เศร้าค่ะ ค่ะ
นะครับผมซึ่งวันนี้เราตามความคืบหน้าหลายเรื่องครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็รวมทั้งดราม่าในโซเชียลก็มีหลายเรื่องด้วยเช่นกันนะฮะที่วันนี้ข่าวพร้อมบวกจะได้มาพูดคุยกับคุณผู้ชมในช่วงแรกนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยวันนี้เราจะไปเริ่มกันที่บริเวณใกล้กับจุดเกิดเหตุก่อนนะครับที่ตรงข้ามอนุสรณ์สถานแห่งชาตินะครับอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีซึ่งปรากฏว่าหลายคนเองที่ติดตามข่าวครับพี่เป็กกี้รวมทั้งพี่น้องประชาชนแล้วก็ด้วยความเคารพก็คือครอบครัวของผู้เสียชีวิตซึ่งก็คือเด็กนะฮะเด็กเนี่ยประมาณเด็กคือผู้เสียชีวิตใน23คนเด็กเนี่ย20นะฮะแล้วก็มีคุณครูอีก3ด้วยเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ปรากฏว่าวันนี้ทั้งครอบครัวเองอย่างครอบครัวผู้เสียชีวิตก็มีการไปทำพิธีเชิญวิญญาณส่วนทางด้านของคนที่ติดตามข่าวนี้ฮะคุณผู้ชมฮะหลายคนสะเทือนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็นอกเหนือจากการที่จุดที่เกิดเหตุซึ่งอยู่ตรงข้ามอนุสรณ์สถานแห่งชาติเนี่ยนะครับที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่มีการนำรถที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับไปจอดไว้เพื่อให้เจ้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยเข้ามาตรวจสอบปรากฏว่าในวันนี้ก็มีประชาชนนะครับนำดอกไม้ขนมนะฮะนมกล่องน้ำดื่มน้ำหวานเนี่ยมาวางไว้บริเวณที่จุดเกิดเหตุนะครับบนถนนวิภาวดีรังสิตแล้วก็ฟุตบาทหน้าอนุสรณ์สถานด้วยเพื่อแสดงความไว้อาลัยนะครับต่อการสูญเสียที่เกิดขึ้นด้วยนะฮะนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ที่บริเวณจุดเกิดเหตุที่จังหวัดปทุมธานีครับพี่เป๊กคุณผู้ชมครับผม
ค่ะ เช่นเดียวกันค่ะก็ หลายหน่วยงานนะคะหลายหน่วยงานราชการจังหวัดอุทัยธานีนะคะก็ร่วมกันแต่งกายชุดดำนะคะเพื่อแสดงความไว้อาลัยค่ะอย่างเช่นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต1นะคะผู้บริหารบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยก็ร่วมกันแต่งกายไว้ชุดดำอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพนี้เลยนะคะ
ครับ
แต่งกันแล้วก็มาทำงานค่ะมาปฏิบัติงานนะคะก็จะแต่งกันเป็นเวลา3วันค่ะ
เพราะว่าทางกระทรวงศึกษาธิการเองก็ได้มีการโพสต์นะฮะขอความร่วมมือสถาบันการศึกษานะครับแล้วก็หน่วยงานในสังกัดทั้งหมดได้ร่วมกันแต่งชุดดำเพื่อไว้อาลัยนะฮะต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนอกเหนือจากอุทัยธานีซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดที่ได้รับผลกระทบอย่างมากนะเพราะว่าทั้งนักเรียนแล้วก็คุณครูเนี่ยนะฮะประสบเหตุทั้งบาดเจ็บและเสียชีวิต
ค่ะ
หลายจังหวัดเช่นกันครับคุณผู้ชมครับก็ได้มีการจัดกิจกรรมแสดงความอาลัยด้วยการยืนสงบนิ่งนะครับอย่างเช่นที่โรงเรียนบ้านม่วงอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นคุณครูแล้วก็นักเรียนนะครับตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล1ถึงมัธยมศึกษาปีที่3ก็มีการร่วมกันจัดกิจกรรมไว้อาลัยสงบนิ่งหน้าเสาธงเป็นเวลา1นาทีครับเพื่อเป็นการแสดงความอาลัยกับเหตุการณ์โศกนาฏกรรมไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษานะครับ